สนามเด็กเล่นนี่นะครับ สวนสาธารณะที่นี่ดีอย่างนะครับ ข้างในเป็นที่จอดรถได้ด้วยครับ ดูสิครับ นี่สนามเด็กเล่นของเขานี่ไม่ธรรมดา นะข้างใต้ดินนี่จอดรถได้นะมีเป็นเนินให้คนเดินขึ้นเดินลง นะ ไม่ใช่แค่ ปลูกต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยนะครับ ใต้ดินยังจอดรถได้ นี่ถ้าเกิดว่าสนามหลวงของเราเนี่ยครับ นะขุดใต้ดินสามารถจอดรถได้นี่โอ้โห นะสะดวกกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับรถทัวร์ใหญ่ๆก็จอดได้ นะครับนักท่องเที่ยวก็มาชมได้ นะหรือว่าคนที่ทำงานอยู่แถวนั้นทั้งหลายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วใต้ดินแถวสนามหลวงเนี่ยนะครับเรามาสร้างเป็นเมือง ใต้ดินยังทำได้เลยครับเพราะว่า แถวนั้นนี่มี ความหนาแน่นสูงมากมีหน่วยราชการต่างๆก็เยอะนะครับ รวมทั้งว่าต่อไปก็อาจจะกลายเป็นศูนย์ธุรกิจได้อีก นะดังนั้นลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าสนามหลวงเรามาปรับปรุงเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมก็ดีนะครับ